หน่อไม้ฝรั่งเป็นพืชที่แบบราคาดีเริ่มแรกเลยทดลองดูก่อนพอเริ่มแบบรู้แล้วว่าแบบมันทำยังไงจัดการยังไงค่ะก็เริ่มขยายตอนนี้ก็เพิ่มเป็น2งานแล้วเดี๋ยวมีแผนจะเพิ่มอีก2งานที่สวนนะคะจะเป็นพันธุ์บล็อกอินพรูฟค่ะเพราะว่าแข็งแรงแล้วก็เขาแบบตัดแต่งพันธุกรรมมันดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะเป็นพันธุ์ที่นิยมที่สุดแบ่งขายเป็น3ไซส์ไซส์ใหญ่ตอนนี้จะอยู่ราคาประมาณ200แล้วก็ไซส์กลางก็จะประมาณ160ไซส์เล็กก็ประมาณ120ต่อกิโลนะคะขายปลีกแต่ละช่วงก็จะมีราคาขึ้นขึ้นลงลงไม่เท่ากันค่ะแต่ละช่วงต้นทุนในการทำครั้งแรกนะคะอยู่ที่ประมาณ 2-3 หมื่นบาทซึ่งต้นทุนหลังจากเพาะปลูกแล้วนะคะก็จะเหลือแต่ค่าปุ๋ยค่ายาเดือนละประมาณ 2-3 พันบาทเป็นพืชที่โตง่ายดูแลง่ายติดโรคติดอะไรก็พักต้นได้แล้วมันก็ออกมาใหม่อยู่ดีตอนนี้คือที่สวนเรารับซื้อด้วยรับซื้อแบบตลอดทั้งปีราคาดีแน่นอนการันตีให้ไม่ต่ำกว่า50 บาทต่อกิโลไม่ว่าจะฤดูไหนนะคะรายได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ700 ถึง 1,000 บาทต่อวันถ้ารายเดือนก็จะประมาณ 30,000 กว่าบาท
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวออนธีราอินทโรจน์นะคะสวนอยู่ที่บ้านโป่งตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ช่วยเล่าที่มาของสวนเราหน่อยครับ
เมื่อก่อนนะคะก็เป็นพนักงานมีเงินเดือนนี่แหละแล้วก็พอดีที่ทางนู้นนะเขามีคนปลูกเยอะก็เลยลองไปช่วยเขาปลูกไปช่วยเขาทำดูเงี้ยค่ะแล้วก็สนใจเพราะว่ารายได้ดีเป็นพืชที่แบบราคาดีเงี้ยค่ะมีแผนว่าอยากกลับมาอยู่บ้านด้วยก็เลยกลับมาทำก่อนแล้วก็พอทำได้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยค่ะก็แบบเริ่มอยู่ได้ก็เลยให้แฟนอะตามออกมาทำด้วยมาช่วยกันเนี่ยค่ะเริ่มแรกเลยปลูกประมาณ1งานก่อนค่ะทดลองดูก่อนแล้วก็พอเริ่มแบบรู้แล้วว่าแบบมันทำยังไงจัดการยังไงค่ะก็เริ่มขยายเพิ่มขึ้นตอนนี้ก็เพิ่มเป็น2งานแล้วเดี๋ยวมีแผนจะเพิ่มอีก2งานก็ตั้งแต่ที่ทำมาจนถึงตอนนี้นะคะก็จะเข้าปีที่2แล้วค่ะตอนนี้
ปัญหาที่เจอมีอะไรมั้ง
ปัญหาที่เจอส่วนมากก็เกี่ยวกับโรคเลยค่ะหน่อไม้ฝรั่งนี่โรคเยอะ แล้วก็จัดการยากเหมือนกันก็ต้องควบคุมดีๆแล้วถ้าติดแล้วก็ป้องกันเอาอย่างเงี้ยค่ะไม่ให้มันแพร่กระจายโรคที่เจอส่วนมากจะเป็นเชื้อราค่ะเชื้อราแอนแทรคโนสเงี้ยค่ะ ที่เกี่ยวกับหน่อไม้ฝรั่งก็ป้องกันโดยการแบบฉีดยาแต่ถ้าต้นไหนที่มันแห้งตายแล้วก็ต้องถอนทิ้งอย่างเดียวเลยค่ะแต่ว่าถ้ามันแพร่ระบาดแบบเยอะๆแล้วเงี้ยก็ต้องพักต้นเลยแล้วก็ฉีดยาควบคุมเอา
พื้นที่ของสวนเราครับ
พื้นที่ทั้งหมดนะคะถ้ารวมบ้านด้วยก็ประมาณ1ไร่กว่าไร่2งาน ก็จะแบ่งเป็นที่เพาะปลูกหน่อไม้นะคะประมาณ2งานแล้วก็ทั้งหมดที่ปลูกเนี่ยประมาณ30กว่าแปลง30กว่าแปลงนี่ประมาณ 3,000 ต้นค่ะ 3,000 กว่าต้นได้
สวนของเราปลูกหน่อไม้ฝรั่งสายพันธุ์อะไรครับ
ที่สวนนะคะจะเป็นพันธุ์บล็อกอินพรูฟค่ะเพราะว่าแข็งแรงแล้วก็เหมือนเขาแบบตัดแต่งมาให้แบบพันธุกรรมมันดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะเป็นพันธุ์ที่แบบเขาเป็นที่นิยมที่สุดแล้วก็แข็งแรงโตง่ายทนต่อโรคนะคะ
รูปแบบการปลูกหน่อไม้ฝรั่งของเราครับ
การปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะคะมันก็ส่วนมากจะมี2แบบมีแปลงเดี่ยวกับแปลงคู่แต่ที่สวนเราจะเป็นแปลงคู่ค่ะเพราะว่าพื้นที่เราน้อยก็เลยต้องใช้ แปลงคู่เพราะว่าเราอยากได้ปริมาณเยอะเนี่ยค่ะความสูงของแปลงตอนแรกเลยเราจะไม่ยกแปลงนะคะเราจะปลูกแบบพื้นที่ราบเลยแล้วเราก็ค่อยแบบยกแปลงขึ้นตอนพักต้นเอาเพราะว่าเราจะต้องตีดินทุกการพักต้นเนี่ยค่ะเดี๋ยวแปลงมันก็จะขึ้นมาเอง
การจัดการของสวนหน่อไม้ฝรั่งเราครับ
ก็ตั้งแต่เริ่มเลยนะคะก็จะมาเก็บหน่อก่อนพอเก็บหน่อเราก็จะต้องเอาไปตัดไปล้างแล้วก็ไปนั่งคัด คัดเสร็จแล้วก็เอาไปส่ง พอส่งเสร็จแล้วก็กลับมาดูแลทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะใส่ปุ๋ยหรือว่าจะพ่นฮอร์โมนบำรุงรักษาทั่วไปเลยค่ะใส่ปุ๋ยก็จะใส่ทุก10วันแล้วก็การให้น้ำก็ที่สวนจะเป็นใส่ร่องค่ะตอนแรกก็จะเป็นน้ำหยดแต่ว่าตอนนี้จะเป็นใส่ร่องแทนเพราะว่าอยากจะให้ซึมลงไปถึงรากระยะการใส่น้ำก็สังเกตดินนะคะถ้าดินยังอุ้มน้ำได้อยู่ก็คือหยิบ ปั้นดินขึ้นมาถ้ายังเป็นก้อนเงี้ยก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าถ้าดินแห้งก็อาจจะวันเว้นวัน2วันใส่ทีนึงก็ได้ค่ะ
ช่องทางการตลาดและการขายของสวนเราครับ
ตอนนี้นะคะก็มีช่องทางออนไลน์นะคะ Shopee Facebook เนี่ยค่ะแล้วก็มีเพจสวนหน่อไม้ฝรั่งออนอินและโดรนเกษตรเชียงใหม่นะคะแล้วก็โรงแรมมีห้างอย่างเงี้ยค่ะติดต่ออยู่แล้วก็มีขายปลีกทั่วไปอย่างงี้ก็มีค่ะ
รายได้เฉลี่ยของสวนเราครับ
ที่สวนก็จะเก็บทุกวันใช่ไหมคะแล้วก็จะเก็บได้ประมาณ10กิโลต่อวันนะคะแบ่งขายเป็น3ไซส์ไซส์เล็กกลางแล้วก็ใหญ่ไซส์ใหญ่ตอนนี้จะอยู่ราคาประมาณ200แล้วก็ไซส์กลางก็จะประมาณ160ไซส์เล็กก็ประมาณ120ต่อกิโลนะคะขายปลีกแต่ละช่วงก็จะมีราคาขึ้นขึ้นลงลงไม่เท่ากันค่ะแต่ละช่วงแล้วก็จะมีรับซื้อค่ะรับซื้อที่หน้าสวนราคาตอนนี้80บาทต่อกิโลรายได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ700ถึง 1,000 บาทต่อวันถ้ารายเดือนก็จะประมาณ 30,000 กว่าบาทต้นทุนในการทำครั้งแรกนะคะอยู่ที่ประมาณ 2-30,000 บาทก็จะมีเมล็ดพันธุ์นะคะแล้วก็ระบบน้ำการวางระบบน้ำแล้วก็จะเป็นพวกเชือกที่เอาไว้ขึงต้นเนี้ยค่ะต้นทุนเรื่องเมล็ดนะคะลงทุนครั้งเดียวก็คือครั้งแรกเลยแล้วพอเราลงปลูกแล้วอ่ะต่อไปเราก็สามารถเก็บเมล็ดเอามาเพาะเองได้เราก็จะ ตัดต้นทุนตรงนี้ไปใช่ค่ะซึ่งต้นทุนหลังจากเพาะปลูกแล้วนะคะก็จะเหลือแต่ค่าปุ๋ยค่ายาซึ่งประมาณเดือนละประมาณ 2-3,000 บาท
ข้อดีของการปลูกหน่อไม้ฝรั่งครับ
ข้อดีนะคะก็ได้อยู่กับธรรมชาติค่ะแล้วก็สบายใจเป็นงานที่ไม่ได้หนักมากเนี่ยค่ะไม่ต้องดูแลแบบทุกวันตลอดเวลาเป็นพืชที่โตง่ายดูแลง่ายติดโรคติดอะไรก็พักต้นได้แล้วมันก็ออกมาใหม่อยู่ดี เป็นการลงทุนครั้งเดียวนะคะแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้จนถึง10ปีเลยค่ะ 5-10 ปีก็คือเก็บไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องลงทุนเพิ่มแล้วค่ะก็จะมีช่วงพักต้นก็คือเก็บระยะเก็บก็คือ2เดือนเก็บทุกวันเลยค่ะแล้วก็พอเก็บได้2เดือนแล้วก็ต้องพัก1เดือน พักต้นก็คือถอนต้นทิ้งให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวประมาณ 1-2 อาทิตย์ต้นมันก็จะออกมาใหม่ เราก็จะมานั่งคัดต้นอีกว่าเราจะเอาต้นไหนไว้เป็นต้นแม่ไว้เลี้ยงลูกมันเงี้ยค่ะ เลี้ยงหน่อไว้ แล้วก็หลังจากนั้นหลังจากครบ1เดือน เราก็จะใส่ปุ๋ยใส่น้ำ ช่วงพักต้นคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ พักยาวไปเลย1เดือน แล้วก็ค่อยเก็บหลังจากพักต้น1เดือนก็เก็บยาวจนถึง2เดือน แล้วก็วนเนี้ยค่ะพักเก็บ2เดือนพัก1เดือนไปเรื่อยๆ
สำหรับเกษตรกรที่สนใจอยากจะปลูกหน่อไม้ฝรั่งแบบเราครับ มีคำแนะนำอะไรบ้างครับ
คนที่อยากจะปลูกนะคะ ก็มีอย่างเดียวก็คือศึกษาเยอะๆค่ะ แล้วก็เพราะว่ามันต้องใส่ใจรายละเอียดเยอะเหมือนกัน แล้วก็ต้องดูแลและที่สำคัญนะคะ ต้องมีใจรักในการทำเกษตรค่ะ จะทำสำเร็จแน่นอนค่ะ ตอนนี้คือที่สวนเรารับซื้อด้วย รับซื้อแบบตลอดทั้งปีราคาดีแน่นอน การันตีให้ไม่ต่ำกว่า 50 บาทต่อกิโล ไม่ว่าจะฤดูไหนนะคะ
ช่องทางการติดต่อของสวนเราครับ
ใครที่สนใจอยากปลูกนะคะ หรือว่าอยากซื้อขายก็ มีช่องทางออนไลน์นะคะ Shopee ชื่อ On in Asparagus นะคะ แล้วก็มี Facebook Page ค่ะ ชื่อ สวนหน่อไม้ฝรั่ง On In และโดนเกษตรเชียงใหม่นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0654656833 หรือใครสนใจจะมาดูที่สวนหน้าสวนได้เลยค่ะ มาดูได้เลยที่บ้านโป่ง ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ